แม่ขออภัยนะครับ นะครับเมื่อกี้เน็ตมันเน็ตมันสะดุดนะครับเอ้าว่ากันใหม่นะครับว่ากันใหม่นะครับก่อนจะออกทัศนวิจารณ์มวยของคุณสมจิตแว่นแก้วประจำวันที่เจ็ด นะครับนำเรียนบอกกับแฟนๆหมัดมวยนะครับ ก็ต้องฝากตัวช่วยมวยทีวีเราทำงานกันเป็นทีมนะครับในทีมงานของชาญราชเทวีก็ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปดนะครับ นะครับแล้วก็สูตรการสู้ก็เล่นแบบไหนให้ได้ตังค์ นะครับสังเกตตัวเข้าสังเกตหน้าเสือการเล่นนะครับมวยในยุคปัจจุบันมันเป็นธุรกิจการพนัน นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องสังเกตตัวเข้าดีๆมีรางวัลอยากเกิดก็ต้องกลางอากาศแล้วก็สังเกตว่าช่องไหนใครเก่ง นะครับนำเรียนทุกวันนะครับอันนี้มันเป็นข้อมูลเชิงลึกนะครับก่อนจะออกทัศนวิจารณ์มวย นะครับเพราะฉะนั้นท่านคาสายนะครับต้องมีหูนะครับไปเล่นมวยในยุคปัจจุบันไม่มีหูท่านสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยอะไรเนื่องด้วยความเร็วของไอ้หน้าไอ้หน้ากล้องจอที่ท่านไปดูในโทรทัศน์นะประมาณสักยี่สิบห้าวินาที นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีคาหูก็ลำบากนะครับเวลามีคาหูราคาเคลื่อนไหวบนล็อกเราก็รู้นะครับเขาเรียกว่าทันทุกเหตุการณ์นะครับมีราคาเคลื่อนไหวมีการเปลี่ยนแปลง รู้เขารู้เรา นะครับบางทีกระแสเล่นหน้าเดียวเล่นไปโหไป มวยชกถูกทรงหรือเปล่าไม่ถูกทรงกระโดดข้าม เล่นมวยสมัยนี้มันลักชอบไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นฝากทีมงานของชาลาเทวีไว้สักนิดหนึ่งนะครับศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด แล้วก็ดวงแก้วนะครับมวยหูรั่วอนาคตของน้องๆนะครับศูนย์ แปด ศูนย์นะครับ สอง แปด สอง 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 สาม หก ตูจัดเต็มใจถึงใจก็ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับอ้าวมวยที่ผมชื่นชอบมากที่สุดในรายการวันนี้นะครับก็เป็นคู่ที่ห้านะครับระหว่างทักษิณเล็กศิษย์ประกายฟ้าวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ วันนี้มาเจอกับเกอเก่าก็คือยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์ยอดพนมรุ้งก็มาสอบหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับช่างหนึ่งร้อยสามสิบแปด ทวนทักษิณเล็กก็มาสอบหนึ่งร้อยสี่สิบจุดแปดแล้วก็ช่างหนึ่งร้อยสิบ ทักษิณเล็กเคยชนะมาแต่ช่วงนั้นทักษิณเล็กยังอยู่กับผู้พันหิน แต่ณปัจจุบันไม่ได้อยู่กับผู้พันหินมาซ้อมอยู่มองเทพธนบุรีเพราะฉะนั้นการวิซ้อมก็น่าจะเสียเปรียบ นะครับและประกอบกับยอดพนมรุ้งไฟนี้ต่อยดีหนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบแปดเป็นน้ำหนักตัวที่เขาชอบมาก นะครับไอ้ทักษิณเล็กในหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยปล่อยไปต่อยถ้าทักษิณเล็กน้ำหนักจริงๆประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยสี่สิบไม่มีความหมายเพราะฉะนั้นวันนี้ผมดูว่าน่าจะลำบากมากๆนะครับนะครับมวยชอบเบอร์หนึ่งของผมชอบไปที่ยอดพนมรุ้งนะครับ นะครับน่าจะดีกว่าทักษิณเล็กแล้วก็แก้มือได้เป็นไปแบบไม่ยากนะครับ นะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็เป็นคู่ที่เจ็ดระหว่างเดชศักดาผู้กองหยัดกองสื่อ มาเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสอง ช่างหนึ่งร้อยยี่สิบหกขวาอุบล วันนี้มาเจอกับอาจารย์บานสจวิชิตเมืองแปดริ้วก็มาสอบ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสาม แล้วก็ช่างหนึ่งร้อยยี่สิบแปดไอ้นี่หลักเหลี่ยมจัดจ้านจี๊ดจ๊าดอาจารย์มวยเลย นะครับ เดชศักดาเนี่ยวันนี้ผมดูน้ำหนักน่าจะมีปัญหาเพราะธรรมดาเวทต่ำๆเดชศักดาก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดวันนี้ตึงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับวันนี้ผมดูว่าน่าจะเหนื่อยมากๆเพราะฉะนั้นอยากวัดอยากสู้ผมวัดไปที่ประจันบานอีกหนึ่งตัว นะครับแล้วก็วัดไปที่คู่ที่สี่ก็เป็นชายเล็กอภิชาติมวยไทยยิมอันนี้เคยชนะมาเที่ยวหนึ่ง นะครับส่วนในยอดโดมทองฝ่ายแดงสอคงมีเนี่ยมาช่างมาสอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้า แล้วก็มาชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นมวยขวาเป็นเด็กพัทลุงอยู่กับอาจารย์สุรัตน์เป็นมวยเข่าทะลุดูดันไม่ค่อยฉลาดนะครับ ส่วนคู่โจ๊กก็ชายเล็กนนท์เดินยิมหรืออภิชาติมวยไทยยิมมาสอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสอง ชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หลักเหลี่ยมจัดจ้าเลยนะครับ ไอ้นี่ช่วงหลังผิดหูผิดตาเลยนะครับและประกอบไอ้ยอดเดิมทองต้องเดินเข้ามาหาแน่ นะครับไอ้ชายเล็กตั้งไปมีขวางหน้ามีดันแทงได้เปรียบรูปร่าง นะครับแล้วก็สดจากไร่ นะครับและเป็นการปรุงฟักจากในทีมงานของอภิชาติมวยไทยยิมวันนี้ผมก็ดูว่าสู้ลำบากอีกตัวหนึ่ง นะครับผมชอบชายเล็กนะครับ นะครับสามตัวฟันธงแต่มวยที่ผม ออกทัศนวิจารณ์มวยแล้วกันนะครับ คู่ที่หนึ่งผมออกรองนะครับออกรองออกรองไปที่ออโรโน่นะครับ แล้วก็คู่ที่สองก็ออกรองไปที่เพชรนคร คู่ที่สามจรวดนะครับจรวดศึก นะครับคู่ที่สี่ชอบไปที่ยอดวิทยานะครับคู่ที่ห้าก็บอกไปแล้วนะครับคู่สแกงามคู่ที่หกชอบสแกงามนะครับชอบสแกงามไอ้รถถังนี่ ไอ้รถถังนี่วันนี้เจอกับเกอเก่าเคยชนะมาเที่ยวหนึ่งกับไอ้ช่อฟ้าแต่มาใช้รถถังน้ำหนักมีปัญหานะครับ ทำนานนะครับ รู้สึกว่าประมาณสักเจ็ดโมงห้าสิบห้านาทีก็ยังเหลือเกินอีก หนึ่งจุดสาม เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ไม่ออกทัศนวิจารณ์มวยถ้าจะให้ดีที่สุดก็ไปดูเวลามวยกำลังจะขึ้นชก นะครับไปดูโครงสร้างสรีระไปดูความสมบูรณ์ของร่างกาย แล้วก็จะมานำเรียนบอกให้กับแฟนๆหมัดมวยซึ่งเป็นสมาชิกของพวกเรานะครับอ่ะ วันนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับผิดพลาดพลั้งไปก็ต้องขออภัยกับแฟนๆหมัดมวยก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ท่านกับครอบครัวมีความสุขความเจริญนะครับสามตัวตรงจัดเต็มนะครับยอดพนมรุ้งประจันบานชายเล็กนะครับอภิชาติมวยไทยยิมนะครับจากลาไปเลยครับสวัสดีครับ